ครึ่งปีแล้ว มาดูสิครับ รองเท้าสำหรับนักวิ่ง หุ่นไซส์ยุโรปนะครับนักวิ่งตัวใหญ่หรือรองเท้า Recovery คู่ไหน จะเป็นคู่โปรดของผม สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ ครึ่งปีแล้วนะครับก็ใครที่เพิ่งมาใหม่นะครับผมด็อกเคนนะครับช่องนี้ก็เป็นช่องเล็กๆนะครับ สมัครเล่นนะครับ ทำจริงๆแล้วก็ทำสำหรับเพื่อนๆนะครับแต่ตอนนี้ก็ขยายวงกว้างมีเพื่อนเยอะขึ้นนะครับสวัสดีเพื่อนๆใหม่ๆนะครับก็ด็อกเคนนะฮะ นักวิ่งสบบ้านๆคนหนึ่งนะครับลดน้ำหนักลงมาเป้าหมายคืออยากวิ่งให้จบมาราธอนสักครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็วิ่งไปแล้วประมาณ full marathon นี่ประมาณ9ครั้งแล้วนะครับส่วน half นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ20กว่ารายการมากกว่านะครับแล้วก็มินิ แล้วก็ fun run นี่ เยอะครับ ก็สะสมเวลเก็บเวลไปเรื่อยๆนะครับ ผม นะฮะ จะ มี segment นะครับที่ผมทำถ้าใครติดตามมาตลอดนี่ก็จะมีต้นปีนะครับและท้ายปี รองเท้าที่ผม คิดว่าเป็น top 3แล้วกันนะครับต้นปีนะครับและเดี๋ยวพอท้ายปีก็จะเป็นรองเท้า แห่งปีของผมนะฮะ Shoe of the Year ของผมนะครับรองเท้าวิ่งนะครับ วันนี้ topic นะครับ ผมรวบมา3คู่ด้วยกันนะครับเป็นรองเท้าสำหรับ ใครที่ หุ่นไซส์ XL XXL นะครับอย่างผมเนี่ยนะครับ ลดน้ำหนักลงมาหรือใครที่กำลังสนใจจะมาออกกำลังกายนะครับไม่ได้เน้น ความเร็วนะครับไม่ได้เน้น ทำเวลาอะไรนะครับ ซื้อมาเพื่อออกกำลังกายและเป็นรองเท้าที่ผมคัดมาเนี่ยเพราะ 1 ผมได้มาตอนเซลล์ นะครับปัจจัยหลักเลยนะฮะราคาสำคัญยุคนี้นะครับ New Normal เราไม่จำเป็นจะต้องไปตามเทรนด์เขานะฮะคลอดออกมายิ่งกว่าไข่ไก่ครับช่วงนี้รองเท้านะฮะเยอะมากนะครับผมว่า Supply มันมากกว่า demand แล้วตอนนี้มันกลายเป็น มันล้นนะฮะมันล้นตลาดมากนะครับเอาแหละใครมีทุนทรัพย์ก็เชิญ แต่ผมมองในแง่ของ พอเพียงนะครับเรา ช่วงนี้เศรษฐกิจนะครับทุกๆคนไม่ใช่ว่าจะออกไปซื้อรองเท้าคู่ละ 5-6 พัน 7,000 นะครับ ผมรอลดราคา คู่แรกนะครับ พวกนี้ ก่อนอื่นเป็นรองเท้าที่เราเรียกว่า maximalize shoe ก็คือรองเท้าที่ส้นสูงนะครับส้นหนาๆนะครับ ไว้แบกน้ำหนัก นะฮะไว้รับน้ำหนัก ผู้ที่ ไซส์ยุโรปนักวิ่งไซส์ยุโรปหรือใครที่สูงวัยนะครับหรือมือใหม่นะฮะอยากจะหันมาออกกำลังกายรองเท้าพวกนี้ ใช้สำหรับจ็อกกิ้งนะครับนะฮะจ็อกกิ้งหรือสำหรับ ขาแรงนะครับพี่ๆขาแรงนะฮะ สลับมาใช้พวกนี้เพื่อเป็นรองเท้า Recovery ก็ดีมากๆใครที่บาดเจ็บนะครับ รองช้ำนะฮะหรือข้อเท้าอักเสบกลับมาวิ่งนะครับรองเท้าพวกนี้ช่วยได้ครับมีประโยชน์ ขอใช้ศัพท์ของ น้องในกลุ่มนะฮะน้องตีนะครับตอนนี้ขอให้หายไวๆนะน้องนะ รองเท้าฟื้นฟู คู่แรกนะครับมาด้วย อ้าว drop 8 นะครับนะฮะน้ำหนักนะครับ นะฮะน้ำหนักก็เนี่ยครับ300กว่ากรัมทั้งนั้นนะครับพวกนี้นะครับเดี๋ยวดูนะฮะนะครับคู่นี้เท่าไหร่ก็เนี่ยแหละครับ ผมได้มานะฮะคู่นี้นะครับก็ ช่วงลดราคานะครับช่วงลดราคาตอนนั้นมีเทศกาลรู้สึกจะเป็น33หรืออะไรเนี่ยนะครับผมจำไม่ได้แล้วนะครับประมาณนั้นนะครับ มีถามกันมาเยอะนะครับว่าผม ไม่ New Balance ผมเยอะมากนะครับแล้ว 1080 V10 ผมไม่ซื้อมาเหรอนะครับ ผมบายไปเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยผมมีทั้ง Beacon มีทั้ง Rincon เยอะมากนะครับสายMaximalist แล้วก็สาย Recovery เนี่ยผมมีเยอะมากแล้วนะครับ ก็ มารอปีนี้ รอ 11 เลยทีเดียวนะครับ ใช้ได้ทีเดียวนะฮะรีวิวเดี๋ยวรีวิวละเอียดเนี่ยนะครับผมจะมีต่างหากนะครับวันนี้มา รวบยอดเลยนะครับว่าคู่ไหนจะเป็นรองเท้า นะครับในครึ่งปีแรกเป็นรองเท้า Maximalist นะครับเป็นรองเท้าสาย Support ที่โปรดปรานของผมนะครับ คู่นี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจะประมาณ 3,000 กว่า นะฮะราคานะครับเป็นรองเท้าที่ โฟมนะฮะ Fresh Foam นะครับแน่นอนครับนุ่มนะครับสบายนะครับ คู่นี้ 2E นะครับขออนุญาตนะครับ 2E หน้าเท้ากว้างนะครับผมปกติผม US 12 คู่นี้ผมลดลงมาเหลือ 11 ครึ่งนะครับ ใส่สบายมากแล้วผมก็ทบทวนอีกครั้งนะฮะสูตรของผมก็คือง่ายๆครับเนี่ยฮะปลายเท้าให้อยู่ประมาณเนี่ยฮะนะครับปลายเท้าให้อยู่ประมาณนี้นะครับเหลือให้เหลือพื้นที่นะครับปลายเท้าเนี่ยประมาณนิ้วหนึ่งนะฮะก็ประมาณเซนหนึ่งได้นะครับ นะฮะคู่นี้สบายมากเลยนะครับสำหรับใครที่ 2E สบายเลยนะครับผมก็เกือบเกือบ 2E นะครับคู่นี้ วิ่งไปแล้วเนี่ย100 กว่ากิโลเดี๋ยวมีรีวิวละเอียดให้วันนี้จะมาพูดคร่าวๆเฉยๆนะครับ ใส่สบายมากนะครับแล้วก็ วิ่ง เพิ่งวิ่ง long run ที่สุดเนี่ยนะครับ เนี่ย21 กิโลนะครับ 21.4 นะครับแล้วก็มีความเร็วผสมผสมกันไปด้วยนะครับ โดยรวมเนี่ยนะฮะ เหมาะมากนะครับ New Balance นะครับใส่สบายมากๆเลยนะครับแล้วก็ เรื่องของการเกาะถนนไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วก็ อากาศร้อนนะครับช่วงเช้าช่วงนี้ร้อนมากๆระบายดีนะครับ ใครที่ สูงตัวสูงและตัวใหญ่นะครับ น้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะแล้วก็กำลังหารองเท้าที่ ไว้ออกกำลังไว้จ็อกกิ้งไว้มาวิ่งนะครับผมแนะนำเลยนะฮะราคาตอนนี้ก็ลดลงมาพอสมควรแล้วด้วยนะครับถูกกว่าที่ผมจัดมาอีกนะฮะ คู่นี้ก็น่าสนใจ New Balance นะครับ 1080 V11 นะครับ หรือถ้าจะเป็นรุ่นเก่าก็ได้นะฮะ V10 นะฮะไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับ แต่ ข้อดีของเขาคือ Fresh Foam นะครับ นะครับ New Balance นะครับ New Balance Fresh Foam 1080 V11 นะครับ คู่แรก คู่ที่ 2 คู่นี้ ประทับใจนะครับ Skechers Go Run นะครับ Cushioning Max Elite นะครับ เป็นรุ่นสายท็อปของ Cushioning Max ก็นะฮะ Cushioning ก็บอกอยู่แล้วนะครับ มาอย่างหนาเลยนะครับนะฮะคู่นี้นะครับdrop 6 นะครับ ทบทวนนะฮะคู่นี้ drop 8 คู่นี้ drop 6 นะครับ ใส่สบายมากๆเลย Skechers ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เดี๋ยวคู่นี้ก็จะมารีวิวให้ด้วยนะครับ คู่นี้ก็100กว่ากิโลนะครับเพิ่งลุยมาวันนี้นะครับ เหมาะสำหรับ นี่แหละครับ นักวิ่งที่ ออกมาวิ่งใหม่ๆนะครับ พี่ๆสูงวัยนะฮะ สบายนะครับ รองเท้า แบกรับน้ำหนักเราได้ดีมากๆ พวกนี้ใส่ไว้เดินเป็น daily lifestyle ก็ได้นะครับ ผมมี คนไข้หลายๆคนนะฮะที่ทำงานสายวิศวะ สายเป็นอาจารย์ก็มีนะครับที่ต้องเดินมากๆและล่าสุดก็มีน้องนะครับขา สายวิ่งนะครับ บาดเจ็บครับข้อเท้าอักเสบ เขาก็ถามผมนะฮะมีรองเท้าอะไรไหมเพราะน้องนี่โอ้โหเล่นแต่คาร์บอนอย่างเดียวนะครับมันก็เจ็บนะครับ เขา ทำงานเป็น อยู่ส่งของนะครับผมก็แนะนำคู่นี้ไปเขาก็เรียบร้อยละสอยมาเรียบร้อยเลยนะครับก็ได้มาจากซูเปอร์สปอร์ตนะครับคู่นี้ก็ราคาก็ ย่อมเยาฮะนะครับที่ผมบอกนะฮะเพดานบนผมเนี่ยสำหรับรองเท้าซ้อมพวกนี้ก็คือ 5,000 บาท นะครับคู่นี้ก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 นะฮะ 3,000 ไปปลายๆนะครับ น้ำหนัก ก็300กว่ากรัมเช่นกันนะฮะคู่นี้หนักพอสมควรเหมือนกันนะครับนะฮะแต่อย่างที่บอกครับใครที่ต้องการรองเท้า เบาและทำความเร็วคงผ่านไปเลยนะฮะ vlog นี้นะครับ สำหรับ ใครที่ต้องการรองเท้า Recovery ชมต่อนะครับ คู่นี้ก็เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวก็จะมาพูดกันอีกทีนะฮะแต่วันนี้ผมสรุปเลยนะฮะ ใส่สบายครับคู่นี้เป็นหน้ากว้างปกตินะครับนะฮะหน้าเท้าปกตินะครับไม่ใช่ 2E นะครับ แล้วก็สวมใส่สบายนะฮะ เรื่องของการลงเท้าเนี่ยนะฮะพวกนี้นี่ลงได้หมดเลยนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นปลายเท้า mid foot หรือจะลงส้นนะครับ สบายมากนะครับพวก maximalize นะครับเหมือนกับ ขับรถ 4 wheel อ่ะหรือขับรถอเนกประสงค์อ่ะเนี่ยพวกนี้นะครับนะฮะ big foot เลยลุยได้หมดนะครับจะทำความเร็วก็ได้นะครับแต่ถามว่า เร็วได้ตลอดไหมคงไม่นะครับนะฮะแต่ เขาทำมาเพื่อแบบ ฟื้นฟูนะครับเป็นรองเท้ากายภาพ นะครับศัพท์ของน้องตีนะครับเป็นรองเท้ากายภาพเราทำ interval มาแล้วเราลง track มาแล้ว เราก็ใช้พวกนี้เพื่อที่จะมาสปาเท้าเราหน่อย นะครับ ก็ Skechers Go Run นะครับMaximum Max Cushioning Max Elite นะครับ ใช้ได้นะครับใช้ได้ไม่ขี้เหร่แล้ว ชื่อของ Skechers นะครับสบายอยู่แล้วนะครับ นุ่มพวกนี้นุ่มหมดเลยครับนุ่มหมดเลยนะครับ ไปลองนะครับผมแนะนำให้ไปลองก่อนนะครับ ถูกใจ ค่อยว่ากันนะครับไปลองขอเขาลองจ๊อกๆดูก็ได้นะครับในที่ตรงนั้นมาเทียบกันดูนะครับ แล้วดูซิว่าเราสบายเท้าเราไหมนะฮะ คู่นี้ก็กำลังจัดรายการอยู่นะครับผมเลือกสีดำมานะฮะเพราะดูแบบดุ ขึงขังดีแล้วก็ มันไม่จำเจด้วยเพราะว่า ผมมีคู่แบบฉูดฉาดละ ขอดำล้วนบ้างนะครับใส่ไว้ทำงานก็ดีนะครับนะฮะก็มี น้องๆที่เป็นบุรุษพยาบาล ผมก็แนะนำไปเหมือนกันนะครับพวกอาสา ที่อาสาเรื่องของคล้ายๆกับ มูลนิธินะครับที่เขาต้องลุยงานลุยอะไรเนี่ยผมก็แนะนำไปหลายคนนะครับแบบนี้นะครับ นะฮะ Cushioning Max Elite นะครับก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับสวมใส่สบายสบายหมดเลยพวกนี้นะครับอยู่ที่ความรู้สึกและอยู่ที่ความชอบของแต่ละคน นะครับ คู่ถัดมา อ้าวอันนี้รู้สึกว่าจะบิ๊กเบิ้มที่สุดเลยนะครับ Hokaoneone Bondi 7 นะครับ Bondi เนี่ยผมติดตามมานานมากแล้วนะครับตั้งแต่ 2 3 4 5 แต่ไม่ได้มีโอกาสเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับไปสาย Rincon ไปสาย Carbon X นะฮะไปนู่นนั่นนี่หมดเลยนะครับก็เลย ไม่ได้มาตรงนี้แล้วก็มี Clifton นะครับ Clifton สำหรับผมนี่ Clifton 1ยังเป็นสุดยอดที่สุดแล้วของสาย Clifton นะครับไปลองมาหมดแล้วนะครับไม่โดนใจนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับ 5,000 ไปปลาย 6,000 ไม่ไหวครับยุคนี้นะครับ ลูกเรียนมหาลัย2คนนะครับใครยังไม่มาถึงจุดนี้จะไม่รู้ <laughs> นะครับอ้าว Bondi นะครับชื่อบอกอยู่แล้วนะครับเป็น เรียกได้ว่าเป็น10ล้อของเขาเลยนะฮะเป็น บิ๊กเบิ้มเลยนะฮะนะครับยังกับเรือเลยนะฮะนะครับ ใส่สบายมากนะครับใส่สบายมากๆคู่นี้น้ำหนัก นะครับ น่าจะหนักที่สุดเลยนะครับในบรรดา3คู่นี้นะครับ แล้วก็เป็น รองเท้าที่ เขาเรียกว่า maximalize ผมจะเรียกว่า super maximalize ก็ได้เลยนะครับเพราะว่าใส่แล้วแบบโอ้โห มันสูงมากอะนะครับแต่เรื่องของความ การใช้งานเนี่ยนะครับใส่สบายมาก วิ่งสบายมากนะครับการ ล็อกดาวน์นะครับ เรื่องของ การ ใช้งานในคือบางทีก็อาจจะผมลองวันแรกเนี่ยผม ครูใหญ่เฮเพงเนี่ยพาวิ่ง fartlek นะครับ fartlek เลย ลืมด้วยนะ ว่าใส่รองเท้า Maximalize อยู่เขาใส่กัน Carbon X2 มีน้องคนหนึ่งใส่ Endorphin Pro ไอเรา สวม10ล้ออยู่โอ้โหกว่าจะนะฮะเกือบไม่รอดเหมือนกันนะฮะแต่ก็โอเคอยู่นะครับไปได้วิ่งเร็วได้นะฮะแต่ว่ามันก็จะมี ขีดจำกัดของเขานะครับ คือลากยาวเนี่ยคงไม่ได้หรอกครับเพจ5ตลอดไปเนี่ยนะครับลำบากหน่อยนะฮะนะครับ สำหรับ นักวิ่งสวหรือนักวิ่งตัวใหญ่ๆนะครับไซส์ XL เนี่ย แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่บอก เป็นรองเท้า 3 คู่นี้เป็นรองเท้า recovery ที่น่าสนใจมากๆนะครับ และราคาก็ย่อมเยานะครับ แต่ต้องได้เข้าถึงได้นะครับ เป็นรองเท้าที่ ฟื้นฟูนะครับ เราวิ่ง บางคนลงคอร์ดบางคนวิ่งยาววิ่งอะไรมาแล้วเนี่ย วันที่เรา ผ่อนคลายเนี่ยนะครับ หรือ cool down นะครับ เราก็ recovery ด้วย พวกนี้นะครับ อาจจะมี ยี่ห้ออื่น อาจจะมีแบรนด์อื่น แต่ผมคัดมา 3 คู่นี้ของปีนี้ต้นปีนะครับ ก็กลายเป็นกลางปีแล้วครับ ตอนนี้นะครับ 6 เดือนแล้วนะครับ ใน 3 คู่นี้ นะครับ อันดับ 3 เลยนะฮะผม ให้ Skechers ครับนะฮะ Skechers นะครับ ข้อด้อยนะฮะเมื่อเทียบกับ 2 คู่ที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งนะครับ คือเรื่องของ upper เขานะฮะที่ค่อนข้างที่จะ หนาไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักนะฮะ overlay ค่อนข้างเยอะมากเลยนะฮะนะครับ ถ้าใครดูชัดๆเนี่ยนะฮะดูใกล้ๆเนี่ย overlay เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ เรื่องของ ความทนทานเนี่ยนะครับ outsole เขาเนี่ยนะครับ outsole เขาเนี่ย จะเป็นผสมผสานตรงปลายเท้าเนี่ยนะครับนะฮะ กับตรงส้นเนี่ยจะเป็นยาง แต่ตรงกลางเนี่ยบังเอิญตรงนี้ที่เรา ลงเท้ากันเนี่ยนะครับ เป็นโฟม ซึ่งเขาใช้โฟมก็คือ Ultra Go ของเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะไปไวนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยยางเขาตำแหน่งของยางผมว่าเขาน่าจะเอามาไว้ตรงนี้มากกว่า เรื่องของการ จิกการ ดีดตัวเด้งตัวไปข้างหน้าเนี่ยมัน มีลื่นได้ traction ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ แต่ก็โอเคแหละด้วยราคานี้นะครับ แล้วก็เรื่องของความสบายของ Skechers เขาเนี่ย ผมว่าก็โอเค ไม่ขี้เหร่นะครับ ใครเป็นแฟน Skechers ก็ นะฮะ Cushioning Max Elite นะครับ น่าคบนะฮะ อันดับ 3สำหรับผมนะครับ อันดับ 2 Hokaoneone Bondi 7 นะครับ เหตุผลนะครับ หนักไป นะครับ หนัก และ ค่อนข้างที่จะโอเค ผมลืมพูดไปนะครับ คู่นี้ drop 4 นะครับ คู่นี้นะครับ เรื่องของ traction ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะนะครับ แล้วทนด้วยนะครับ นิดเดียวก็คือผมมีปัญหา Hoka อีกแล้วนะครับ ก็คือช่วง หน้าเท้านะฮะด้านข้างเนี่ยหรือว่าด้านข้างเนี่ยนะครับ ทั้งสองข้างเลยจะบีบรัดไปนิดนึง คู่นี้นะครับ US 12 นะฮะ นะครับ ไม่ทราบจะเห็นไหม เห็นไหมฮะ US 12 นะครับ ยังบีบรัดนะฮะแล้วคู่นี้เนี่ยไม่ใช่ 2E นะฮะ เท้าผมนี่ก็แทบจะชนเลยนะฮะตรงนี้นะครับเรื่องของการระบายเนี่ยดีมากนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้วก็เป็นคู่แรก Bondi ที่ ผมซื้อมานะครับเคยไปลอง Bondi 6นะครับ ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับ ได้คู่นี้มาและชอบสีด้วยนะครับดีไซน์เก๋โดยเฉพาะอย่างยิ่งโลโก้เขานะครับ เรื่องของ น้ำหนักนะฮะแล้วก็เรื่องของการบีบรัดมัน เป็นข้อด้อย ของคู่นี้ นะครับ และก็ด้วยราคา คู่นี้ รู้สึกว่าจะราคาสูงสุดนะครับในบรรดา3คู่นี้ นะครับ อ้าวรองเท้านะครับ Recovery รองเท้า Maximalist รองเท้า Stability ของผมนะฮะที่ผมคิดว่าที่ใช้มาแล้วเนี่ยนะครับแล้วซื้อด้วยสตางค์ของผมเองเนี่ยนะครับ ครึ่งปีแรกผมยกให้ New Balance 1080 V11 ครับนะฮะ นุ่มสบายระบายดีมากและผมชอบมากที่สุดเลยครับ และเป็นรองเท้าคู่เดียวนะฮะในบรรดา3คู่นี้ที่เป็นนิดและดูนะฮะความยืดหยุ่นนะครับความยืดหยุ่นของ upper เขาเนี่ยนะครับดีมากๆเลยจะเห็นนะฮะว่านี่ขนาด 2E นะฮะแต่เท้าผมเนี่ยยังมีล้นมาข้างๆนี่แหละครับปัญหาที่ผมเจอนะฮะพอ ด้านข้างผมล้นมาเนี่ยนะครับเนี่ยนะจะเห็นเลยนะครับรอยที่ ดันออกมาเนี่ยนะครับ มันเลย คู่นี้เลย ได้เปรียบเพราะว่านิดเขามันเป็นแบบเหมือนยางยืดนะครับ ยืดดีมากนะครับ และ Fresh Foam ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ Fresh Foam เนี่ยตั้งแต่ Beacon มาเลยนะครับ นุ่มสบายนะครับข้อเสียก็มีแต่เดี๋ยวค่อยไปพูดกันสำหรับคู่นี้ แต่วันนี้นะครับในบรรดา3คู่นี้ นะครับ นะฮะในบรรดา3คู่นี้เลยนะครับ นะฮะ New Balance Fresh Foam นะครับ 1080 V11 เป็นรองเท้าคู่โปรดของผมนะครับสำหรับครึ่งปีแรกนะฮะ2021 นี้ 2564 นี้นะครับเหตุผล 1 ราคา 2 ก็คือการใช้งานนะครับสวมใส่สบายมากๆและ เรื่องของ ความหลากหลายของคู่นี้ มีมากกว่า นะครับจะ tempo ก็ได้นะครับ จะ วิ่งยาวก็ได้นะครับยาวสุดตอนนี้คือ21กิโลไปแล้วฮะวันนี้นะครับ half marathon ไปนะครับและก็เรื่องของ outsole เดี๋ยวมาว่ากัน นะครับ สำหรับ แต่ละคู่ที่จะมารีวิวนะครับเดี๋ยวเม็ดเล่เลยยิงเลยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับมีแน่นอนเรื่องของรองเท้าเดี๋ยวมายาวแน่ วันนี้นะครับ นะฮะรองเท้า นะครับ คู่โปรดของผมนะฮะ สำหรับ segment ของ Maximalist นะครับรองเท้าส้นหนาเหมาะสำหรับ ใครที่ ไซส์ XL นักวิ่งหุ่นไซส์ยุโรปนะครับ และสำหรับ Recovery นะฮะ สำหรับ สาย Hardcore สายขาแรงนะครับ ก็รับไว้พิจารณาได้นะครับราคาก็ย่อมเยาเข้าถึงได้นะครับ วันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับอย่าลืมนะฮะ subscribe กระดิ่งกดไลค์ ไว้พบกันนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ